ท่านผู้ชมครับผมสุรเชษฐ์มากรครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านห้วยสูงตำบลบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับรายการนุชฟอร์ไลฟ์พร้อมทีมข่าววันนี้มาเจาะลึกเรื่องราวของเกษตรกรที่เขาใช้นุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งสูตรสองกับต้นยางพาราพี่น้องครับไม่ใช่ผมมาคนเดียววันนี้ยกทีมฮะแล้วก็ทีมนำโดยขุนชัยทีนี้ขึ้นไปด้านบนครับซึ่ง สวนยางพาราต้องบอกพี่น้องว่ามันอยู่ตรงเชิงดอยเชิงเขาสูงมากลัดเลาะกว่าจะมาถึงเนี่ยนะครับตามผมมาฮะเดี๋ยวจะไปพบกับเกษตรกรด้านบนครับเชิญครับ เอ่อทักทายเลยคุณชาย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแม่เจออีกแล้วครับขุนชัย
มาแล้ว
เหนื่อยไหมครับ
ตอนนี้ลมออกสองรูจมูกกับอีกสองรูทั้งหลังเกษตรกรที่ปลูกยางพาราฟังให้จบดูกันให้ชัดนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อประเชิญ
นามสกุลครับ
ฟองน้ำ
คุณเผชิญฟองน้ำอีกคนหนึ่งครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อเรืองครับ
ชื่อเรือง
นามสกุลฟองน้ำครับ
นามสกุลฟองน้ำนะฮะ
อืม นู่นผู้แนะนำ
อ่าผู้แนะนำมายืนอย่างนี้เออชื่ออะไรลูก
ค่ะรวงทองฟองน้ำค่ะ
คุณดวงทองฟองน้ำเป็นลูกสาว
ลูกสาวนู่น
ลูกสาวแนะนำให้พ่อแม่ใช้
คนกรีดคนกรีด
คนกรีดชื่ออะไรฮะ
คนกรีดผู้มีประสบการณ์
ศิวกรครับ
คุณศิวกรนามสกุล
ผมภูเงินครับ
ผมภูเงินนึกว่าฟองน้ำเหมือนกัน วันนี้นะครับเรามาอยู่ตรงนี้อยู่ใต้ต้นยางพาราร่มเย็นแต่ว่าที่สำคัญก็คือนี่แหละเป็นพืชเศรษฐกิจแนวใหม่นะครับปลูกต้นนี้อายุยางตัวนี้กี่ปีละ
น่าจะเจ็ดปีเนาะ
เจ็ดปีแล้วครับ
อืม
ตั้งแต่
กี่ปีนะ
เจ็ดครับผม
พศสี่เจ็ดอ่ะ
เจ็ด
เออเจ็ดปี
พศสี่เจ็ด
จ้ะ
เจ็ดปีพอดีนะแล้วเป็นไงบ้างฮะหลังจากที่ปลูกต้นไม้ตัวนี้ประคบประหงมดูแลเป็นไงบ้าง
ก็ตามธรรมชาติ
เหรอ
ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่
ปลูกตามยถากรรมแล้วเนี่ยพอกับคนเลยเนาะ
อืม อืม
<laughs>
แล้วเป็นไง
แล้วดีปีที่แล้วมีคนมาเปิดหน้ายาง
อืม
ผลสรุปแล้วหน้ามันแข็งอะ
เปิดหน้ายาง
อ๋อปัญหาใช่ไหมครับ
มากรีดมากรีดมากรีดปีแล้วเขา ไม่รู้เขาทำไงไว้นะหน้ายางมันแข็ง
เหรอฮะ
นี่คนหมายมากรีดเขาบอกว่า
โอ้
ยางมันแข็งหน้ายางมันแข็งไม่รู้ทำไงพอดีลูกสาวเขาให้เอาไอ้ปุ๋ยตัวเนี้ย
หน้าหน้ายางแข็งนี่
หน้ายาง
หน้ายางมันแข็ง
เป็นไงต้องถามคนกรีด
ต้องให้อ่าคนกรีด
หน้านี้นิ่มไหม
หน้ายางแข็งอะหน้ายางแข็งมันเป็นยังไง
อธิบายหน้ายางแข็งคือไง
เป็นหน้ายางเหมือนหน้ายางแปลกแห้งนะครับ
โอ้
เปลือกเปลือก
หน้ายางด้านนะครับ
มันไม่ลงมันมัน
มันไม่นิ่มใช่ไหม
ครับผม
กดไม่ลงมันเหมือนมัน
อ๋อ
มันมันกรีดยากนะครับ
ตายอ่ะ
มันกรีดว่า
มันกรีดยาก
กรีดมันกรีดยาก
ครับผม
นะมันก็เลยทำให้การกรีดยางนั้นไม่สำเร็จ
ครับผม
และน้ำยางออกมาไม่ดี
ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่า
ครับผม
นะครับตอนนั้นน้ำยางออกดีไหม
ไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกเออปีปีปีแล้วออกดี
ก็ปีแล้วเนี่ย ไม่ค่อยออกเลย เหรอฮะ
แต่ถ้าหน้ายางแข็งปุ๊บไม่ออกเลย
แต่แต่ ไม่ออกเลย
โอ้โห
เพราะหน้ายางมันแข็ง
พอฉีดไอ้ตัวนี้ไปสามวัน
สูตร
เหรอฮะ
คน
ไหนเอาสูตรไหนมาฉีด
เอาสูตรไหนสูตรไหนฉีดฮะ
ครั้งแรกเอาสูตรนี้สูตรนี้ก่อน
สูตรหนึ่งใช่ไหม
สูตรหนึ่งก่อน
ฉีดได้สามวันแล้วคนกรีดเขามา มากรีดเขาบอกเออหน้ายางนิ่มแล้วเนี่ยแล้วก็น้ำยางออกดีแล้วเหมือนของเขาแล้ว
อืม
ครับลงมือกรีดโดยหมอยาง นะครับอันนี้กรีดด้วยความชำนาญการนะ มีเมียยังเนี่ยคนกรีดยางเนี่ย
ยังครับ
ยังไม่มีนะครับอ่าแล้วฮะ
โอ้โหดูน้ำยางไหลนั่น
นี่ โอ้โหน้ำยางไหลดีไหม
โอ้โห
เป็นไงดีไหมดีไหมอย่างนี้ดีไหม
ดีครับ
ดีนะโอ้โห แล้วจะดูได้ไงมันเข้มข้นหรือไม่เข้มข้น เขาดูตรงไหน ผมเอามือจับได้ไหม
จับดูก็ได้ได้ครับ
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้ท่านผู้ชมฮะ
เนี่ยอย่างนี้ก็เข้มข้นใช่ไหม
อย่างนี้เข้มข้นไหม
เข้มครับ
นี่โอ้ท่านผู้ชมฮะนี่หนืดมากเลยยางหนืดมากเลยคุณชาย
เออ
หนืดน้ำยางนี่หนืดมากเลยฮะ เนี่ยแสดงมันเข้มข้นมากเลยนะ
โอ้โห
หลังจากพอมันแห้งแล้วนะนิดเดียวเนี่ยนะจับก้อนเป็นก้อนยางเห็นไหม
อืม
เนี่ยมีความยืดหยุ่นเห็นไหมยืดหยุ่นสูงฮะเนี่ย เห็นไหมบีบแล้วมันจะคืนสภาพเห็นไหมนี่คือความยืดหยุ่นตัวคุณภาพดีของยางแล้วมันจะ
โอ้
ขาวมันจะไม่มีส่วนผสมนี่คือยางพาราที่
โอ
ได้คุณภาพเห็นไหม
้คุณภาพแน่นอน
มันจะยืดหยุ่นเห็นไหมมันจะยืดหยุ่นได้เห็นไหมนี่แค่ระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่เสี้ยววินาทีนะ
อืม
ที่ออกมาจากเนี่ยยางที่หยดมาเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เนี่ยนี่คือยางพาราฮะ ครับเนี่ยนิ่มมากเข้มข้นมากฮะ
เข้มข้นมาก
นี่เห็นไหม น้ำยางออกเยอะไหม
ยางไหลดีจังเลยไหลตามเลยอ่ะ
นี่ เนี่ยต้องถามต้องต้องถามคนกรีดอ่ะ
เนี่ย อ่า
นะครับเห็นน้ำยางอย่างนี้แล้วนะเป็นยังไงบ้างในในส่วนตัวมองแล้วเป็นไง
ก็ดีใจครับที่น้ำยางไหลดีครับ
น้ำยาง
ครับ
อันนี้ไหลดี
ครับผม
ปกติน้ำยางเป็นไงแถวแถวภาคเหนือเนี่ย
น้ำยางดีมากเลยครับ
เหรอ
ครับผม
สำหรับต้นนี้ล่ะ
ก็ดีครับ
ดีอ่ะนะการดูว่าน้ำยาง
ครับ
ครั้งแรกหน้ามันแข็ง
สมบูรณ์ น้ำยางดีไม่ดีเนี่ยเขาดูตรงไหน
มัน ข้นครับมีน้ำหนักครับ
เหรอฮะอ่ะอย่างนี้ข้นไหม
ครับ ข้นครับ
อย่างนี้ข้นนะ
ครับผม
ครับ
อืม
ถ้ากรีดยางได้เยอะขนาดนี้เนี่ยเนื้อที่ที่ปลูกยางพาราตรงนี้มีกี่ไร่
ตรงนี้มีประมาณเจ็ดแปดไร่น่ะ
เจ็ดแปดไร่ประมาณกี่ต้นเนี่ย
โอ้กี่ต้นเนี่ยกี่ต้นเนี่ย
ห้าร้อยต้น
ห้าร้อยต้น้โอ้เยอะเลยเนี่ย
โอ เยอะนะ ยางราคาดีด้วยตอนเนี้ย
ถ้าถ้าน้ำยางมันออกมาข้นอย่างนี้โอ้โหสุดยอดเลยน้ำยางที่เอ่อเคยเขาเคยเปรียบเทียบกันว่าน้ำยางภาคใต้กับตรงนี้ตรงไหนเข้มข้นกว่ากันนะ
นะ
เขาว่าทางภาคเหนือเข้มข้นกว่าครับ
เหรอ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผม มีน้ำหนักกว่าครับ
อ๋อ
เหรอฮะ
ครับก็สภาพดินดีกว่าครับ
สภาพดินดีกว่า
อ๋อมันอยู่ที่สภาพดิน
เออคนใต้ดูอยู่ค้อนควักเลยไหมด้วยเหตุผลอะไรถึงมาแนะนำให้คุณแม่ใช้ยางพาราคุณพ่อที่ยังกับยางพาราตรงนี้
เออ
ก็อยากให้น้ำยางออกดี เพราะว่าได้ดูรายการของนุชฟอร์ไลฟ์
อืม
ค่ะ ก็เห็นว่าเออพืชที่ว่าเขาใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย มันดีหมดเลยทั้งข้าวทั้งอะไรเงี้ยก็เลยลองมาที่สวนยางดูบ้าง
อืม
เอออันนี้สวนสวนของหนูเองนะ
แล้วก็ ของแม่ยังไม่ได้โอนมายังไม่ได้โอน
ของแม่อ๋อยังไม่โอนเดี๋ยวโอนละ
ค่ะแต่พอใช้ก็น้ำยางก็ออกดีก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็น
น่ะอันนี้
ค่ะ
อืม
ชัดเจนเลยนะ
ค่ะ
นี่เห็นไหม
อ๋อ
อันนี้ถือว่าเป็นความประทับใจส่วนตัวประทับใจไหม
ประทับใจค่ะ
คุณแม่ประทับใจไหมฮะ
จ้ะประทับใจจ้ะ
ประทับใจ นะครับ
สบายใจแล้วเมื่อก่อนนี้น้ำเอ่อหน้ายางแข็ง
สบาย เหรอฮะ
หน้ายางแข็งก็ไปนอนตัวแข็งที่บ้านไง
ทำไมถึง
ก็ไม่ได้ผลผลิต
กลัวว่าจะกลัวจะเจ๊งมั้งเนี่ย
ใช่ไหมพี่ เออ
ลงทุนไปเยอะไหม
คนกรีดก็บอกโอ้มันกดไม่ลงเลยมัน
นั่นน่ะ
เหรอ
แข็งมันกดไม่ลงหน้าแข็ง
เห็นไหม
เหรอฮะ
บอก
ลงทุนไปเยอะไหมกับสวนยางพาราเนี่ย
โอ้มากอยู่
ใส่ปุ๋ย
มากอยู่ ใส่ปุ๋ยอีก
ใช่ไหม
ใส่ปุ๋ย
เหรอฮะเนี่ยพอมาใช้นุชฟลายสูตรหนึ่งสูตรสองต้องบอกเลยนะประหยัดไหมถามจริงๆประหยัดไหมคุณพี่
อ่า
ครับ
ประหยัดไหม
ประหยัดครับ
ประหยัด
ประหยัดเอาประหยัดไหมอ่ะ
เนี่ยประหยัดอ่ะหนึ่งหนึ่งฟอกกี้เนี่ยใส่ไปเยอะไหม
ประมาณสองหยด
สองหยด
หยดปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยนะ
ใส่ไปสองหยดโอ้โห
หยดสองหยดประมาณกี่ซีซีเนี่ย
ไม่ถึงครับ
ไม่
ไม่
นิดเดียว
ถึงซีซี
ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงซีซี
ไม่ถึงครึ่ง
เหรอเดี๋ยวนี้เขาคุยเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรเขาคุยเป็นหยดเลยนะถ้าคุยเป็นซีซีหนักๆนี่มันไม่ไหวแล้วนะที่เนี่ยของเราเป็นเป็นหัวเป็นแม่เลยนะครับอันนี้ถือเป็นความประทับใจแล้วก็ต้นยางพารานี้จะต้องกรีดกรีดกี่ครั้งเนี่ยถึงจะหมดยาง
อ่า อ่า โอ้โห
กี่ปีกี่ปีที่จะใช้ได้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย
สามสิบปีขึ้นไปครับ
อีกสามสิบปีเพราะฉะนั้นเกษตรกรครับดีต้องบอกเลยฮะว่าปลูกยางพาราแล้วคุ้มไปอีกตั้งสามสิบปีใช่ไหม
ครับ
นะครับแล้วก็จะได้น้ำยางพาราเรื่อยๆต้นจะเจริญเติบโตมากกว่านี้อีก
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับผม ครับ
ถูกต้องเลยนะครับเอาละท่านผู้ชมครับคุณชัยฮะ
ฮะ
ประทับใจสูตรหนึ่งสูตรสองเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ปลูกยางพารามีอะไรต้องให้คุณแม่ฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยใช้นุชฟลายแล้วดียังไงกับต้นยางพาราเชิญครับ
ต้นสมบูรณ์น้ำยางก็ออกดี
อืม
ถ้าน้ำยางออกดีเราก็ได้เงินดี
อ่า
อืมเนี่ย มีหัวเราะแอบหัวเราะ
เงิน เงินนะ
<laughs> เราก็ได้เงินดี
มีแอบหัวเราะดีนะ
อ่า
หัวเราะในลำคอแบบสะใจนะ นะเกษตรกรทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยจะได้ยิ้มได้อย่างนี้หรอกนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เนี่ยเนี่ยคนนี้ลูกสาวเอาของดีมาให้พ่อแม่ใช้ฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยเชิญครับ
ค่ะนุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดีๆค่ะ
เออนุชฟลายมีแต่ของดีๆอันนี้ยืนยันนะ
ยืนยันค่ะ
นะอันนี้มีการเตรียมกันมาก่อนไหม
อ๋อไม่อะค่ะ
ไม่เตรียมนะ
ไม่ค่ะ
ลุยกันถึงที่ก็เอาเลยนะมาถ่ายทำเลยนะ
ค่ะยังยังไม่สวยเลย
ครับ เอ่อหมายหมายถึงใครอะ หมายถึงหมายถึงใครหมายถึงต้นหรือหนู
หนู
หนูอ่ะเขายังไม่ทันที่แต่งตัวเตรียมตัวเลยเราลุยมาถึงสวนยางพาราแล้วก็เอาเลยเชิญชัย
เอาเลยเอาเลย
คุณชัยถามคุณพ่อบ้าง
ครับอ่าคุณพ่อครับมีอะไรจะบอกไหมครับ
ก็นุชฟอร์ไลฟ์
ดี
ดีครับ
เออ
มีแต่ของดีๆเลยครับ
เออนี่แกแกคุยไม่เก่งนะ
อืม คุยไม่เก่งแต่ทำเก่ง
แกคุยไม่เก่งนะ ทำเก่ง
อ่า
ท่านผู้ชมครับที่มียางพาราอยู่ในกรรมสิทธิ์เยอะๆเนี่ยนะต้องนึกถึงนุชฟลายประหยัดและที่สำคัญที่สุดเหมาะอย่างยิ่งสำหรับพืชทุกชนิดเลยทีเดียวท่านผู้ชมที่ชมเรียนอยู่ต้องเปิดใจให้กับนุชฟลายวันนี้เลยครับ